นี่นะฮะงานวันเด็กที่บ้านท่าช้างเขาใหญ่นะครับ ตอนนี้จะมีการโชว์นกฮูกบินอิสระในการเรียกกลับมานะฮะกลับมาหาเจ้าของในครั้งนี้นะฮะ เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ เดี๋ยวคอยดูเทคนิคกันนะฮะว่าเขาจะปล่อยยังไง เขาจะเรียกกลับมาได้ไหมนะฮะเดี๋ยวคอยดูนะครับขอดูคอยดูนะฮะ ระยะตอนนี้ก็น่าจะประมาณ ไกลพอสมควรนะฮะจากระยะที่จะบินมานะครับ นะฮะ เราคอยชมกันนะฮะว่า ความสามารถของเขาจะกลับมาหาเจ้าของได้ไหม นะครับ อันนี้จะเป็นยูนิเซียน นกเค้าแมวที่บินด้วยนะฮะตอนนี้ระยะการบินของเขาไกลพอสมควรนะครับไกลไกลมากครับ ครับอันนี้เป็นงานวันเด็กนะครับที่ปากช่องเขาใหญ่นะฮะ ที่มาจัดกันในวันนี้นะฮะมีผู้เข้ามาชมเยอะแยะพอสมควรนะฮะเรามาให้ความสุขกับเด็กแล้วก็มาออกบูธต่างๆเนี่ยนะฮะ อันนี้จะเป็นคุณตั้ม นะครับ เป็นคุณตั้มนะฮะคุณตั้มแห่งอามิโก้นะฮะ